ครับ สวัสดีครับทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ก็มาทำคลิปสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการ พัฒนาไก่นะครับ ก็เป็นมุมมองของผมเองที่ลงมือทำนะครับ แล้ว เห็นช่องทางที่จะนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ แง่มุมที่สามารถเป็นแนวทางในการพัฒนาได้ก็เอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็ ถูกผิดนะครับ ก็แล้วแต่ ทุกท่านนะครับที่รับชมและพิจารณานะครับ ผมทำคลิปไม่เคยมีสคริปต์นะครับ เกิดจากความเข้าใจของตัวเองนะครับ ถูกผิดนี่มันแล้วแต่คนแล้วก็แต่มุมมองที่ทุกท่านได้เอาไปพิจารณานะครับ ไม่ว่ากันครับพี่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ยินดีครับพี่ที่ได้ทำคลิปสาระความรู้แบบนี้นะครับ หัวข้อที่จะทำนะครับ ก็ผมจะมาทำคลิป สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาไก่นะครับ ว่า คนที่เริ่มที่จะพัฒนานะครับ ในการพัฒนาไก่นะครับ คนที่มีทุน กับคนที่ไม่มีทุนนะครับ เมื่อลงมือพัฒนาด้วยความตั้งใจเท่ากันนะครับ ด้วยความตั้งใจเท่ากันนะครับ ผลลัพธ์เหมือนกันหรือเปล่านะครับ มาฟังมุมมองของผมนะครับครับ เริ่มเลยนะครับ ก็คือ คนที่ เริ่มพัฒนานะครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมเริ่มจากความชอบก่อนนะครับ ชอบความรักนะครับ ความหลงใหลนะครับ ในการพัฒนาอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ถ้าเราหลงใหลเนี่ย เราจะไม่ย่อท้อกับอุปสรรคที่เราเจอนะครับ ใครนะครับที่พัฒนาไก่แล้วไม่เจอ ปัญหานะครับ แสดงว่าท่านไม่ได้ลงมือทำนะครับ ทุกๆอย่างหรือทุกๆธุรกิจนะครับ ถ้าลงมือทำนะครับ ย่อมต้องเกิดปัญหานะครับ มากน้อยเกิดจากการเตรียมตัวนะครับ มากน้อยเกิดจากการเอาใจใส่นะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกไว้การลงมือทำต้องเจอปัญหาแน่นอนครับ คนที่มีทุนนะครับ เริ่มจากคนที่มีทุนก่อนนะครับ คนที่มีทุนก็จะได้ประโยชน์นะครับ ในการพัฒนานะครับ เมื่อมีทุนนะครับ มันสามารถทำอะไรได้รวดเร็ว ไม่ว่าจะสามารถจะเสกโรงเรือนที่ดีนะครับโรงเรือนที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะนำพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ที่ดีเข้ามานะครับ เดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายไหนนะครับ ช่องทางหรือการเข้าถึงทางสายพันธุ์นะครับ มันดีกว่าสมัยก่อน 10 ปีที่แล้วเยอะมากนะครับ ซึ่งผมเองเพิ่งจะมาพัฒนาเมื่อ 2 ปีนี้ก็ได้ประโยชน์ในการเข้าถึงได้ดีกว่าสมัยก่อนนะครับ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะครับ ถ้าจะพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ผมว่าถ้าไม่รู้จักกันจริง ๆนะครับ หรือเขาไม่เปิดตัวหรือไม่อยากแบ่งนะครับ ก็ยากมากที่จะได้สายพันธุ์ของเขานะครับ เดี๋ยวนี้สายพันธุ์ดีๆนะครับ มันเข้าถึงได้ทุกสายพันธุ์แหละครับ แต่ขึ้นอยู่ว่าท่านจะไปแบ่งปันมาจากซุ้มไหนฟาร์มไหนเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเราได้สายพันธุ์ที่ดีนะครับ เรามีเงินนะครับ เรามีเงินทุนเยอะ เราได้สายพันธุ์ที่ดี เราเข้าถึงได้ เราก็ได้เปรียบที่จะคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้มากกว่าคนที่ทุนน้อยนะครับ ได้มากกว่าที่คุณทุนน้อยนะครับ แบบมีพ่อพันธุ์สายนี้ที่เราอยากพัฒนา เขามีเงินทุนนะครับ เป็นไก่หนุ่มคัดผ่าน หรือไม่ว่าจะเป็น ไก่ที่ผ่านไฟนะครับแล้วเราชอบนะครับเรามีเงินทุนเราก็สามารถนำมาพัฒนานะครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยเมื่อท่านมีเงินทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมาพัฒนาแล้วนะครับแน่นอนครับ FC ที่อยากได้สายพันธุ์ก็มาแบ่งปันนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีทุนนะครับจะยืนบนพื้นฐานที่สามารถพัฒนาไก่ได้ดีกว่าคนที่มีทุนน้อยนะครับผมไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการศึกษามันเป็นเรื่องของการเข้าใจนะครับเพียงแต่คนที่มีทุนสามารถจะไปได้เร็วกว่าเราแน่นอนนะครับ แล้วก็เขานำสายพันธุ์ที่ เขาต้องการได้ด้วยเงินทุนที่เขามีเนี่ยก็มาทำสายพันธุ์มีลูกมี FC นะครับมาแบ่งปันสายพันธุ์ไปถ้าออกมาดีนะครับถ้าออกมาดีเขาก็เดินหน้าต่อแต่ถ้าออกมาไม่ดีนะครับเขาก็ขายได้ครั้งเดียวนะครับเขาก็แบ่งปันได้แค่ครั้งเดียวนะครับในเรื่องของลูกไก่นะครับ ในการพัฒนาสายพันธุ์ในมุมมองของผมนะครับถ้าท่าน สามารถนำเสนอกับ FC ได้นะครับเขาคิดว่าในจินตนาการของท่านสามารถออกมาดีได้เขาจะมาแบ่งลูกไก่ไปก่อนนะครับก็แล้วแต่ต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากันที่จะแบ่งปันไปนะครับ แล้วมันต้องมาดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านแบ่งปันไปเนี่ยมันมีแนวโน้มสามารถใช้ได้ไหมนะครับออกไป100คู่นะครับถ้าดีสัก70เนี่ยท่านเดินต่อได้แน่นอนครับแต่ถ้ามันดีแค่30นะครับก็เป็นอะไรที่ วัดผลของตัวท่านเองนะครับว่าท่านจะเดินต่อได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาคิดดูว่า ท่านจะเดินต่อแบบไหนและจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงนะครับ อันนี้พูดแค่ทุนน้อยทุนมากก่อนนะครับยังไม่ลงลึกถึงปัญหานะครับก็ ส่วนคนที่มีทุนน้อยนะครับยากมากที่เราจะไปนำเข้าสายพันธุ์หรือไก่หนุ่มคัดผ่านหรือไก่ที่ผ่านไฟมาในราคาสูงนะครับโรงเรือนอีกที่ท่านต้องลงทุนนะครับถ้าคนทุนน้อยนะครับก็ทำโรงเรือนที่พอใช้งานได้ สามารถป้องกันหรือการจัดการที่จากสัตว์ร้ายได้นะครับ ป้องกันการชัดเจนในการผสมพันธุ์ได้นะครับแค่นี้นะครับผมว่าพอแล้วนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับทำโรงเรือนแค่พอใช้งานได้นะครับในพื้นฐานที่ท่านดูแลได้นะครับจำนวนที่ทำก็เอาที่ท่านมีทุนทรัพย์ที่สามารถจะลงทุนมันได้แค่นั้นพอนะครับ แล้วท่านก็ใจเย็นนะครับรอไก่ที่ท่านนำเข้ามาว่ามันคัดผ่านไหมแล้วมันมีแนวโน้มที่ท่านสามารถพัฒนาได้ไหมถ้าเป็นแบบสามารถพัฒนาได้ท่านก็เอาเข้าผสมกันนะครับแล้วท่านก็ใจเย็นรอนะครับว่าได้ลูกออกมานะครับ ถ้าท่านทุนน้อยนำเสนอไม่ชัดเจนนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องรอคือระยะเวลานะครับ1ปีถึง1ปีครึ่งถึง2ปีนะครับเมื่อลูกไก่ที่ท่านนำเข้ามาเลี้ยงโตนะครับ ผสมออกมาผ่านแล้วนะครับอันนี้นับว่าผ่านนะเอาแค่ผ่านถ้าไม่ผ่านต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ ผ่านนะครับเสร็จแล้วท่านผสมออกมารอลูกนะครับถ้าท่านเข้าถึง FC ได้ก็จะแบ่งลูกไก่ไปแต่ถ้าเข้าไม่ถึงนะครับท่านต้องเลี้ยงโตนะครับแล้วค่อยมาเช็คนะครับ ว่าผ่านไหมนะครับถ้าผ่านนะครับไก่คัดผ่านไก่เก่งนะครับ ใครๆก็ซื้อนะครับไม่ว่าซุ้มเล็กหรือซุ้มใหญ่นะครับใครๆก็ซื้อนะครับทุกท่านที่ชอบพัฒนาไก่นะครับชอบไก่เก่งนะครับ เรื่องสายพันธุ์มันเป็น เรื่องเสริมนะครับทำให้มูลค่าของไก่ตัวนั้นดีขึ้นนะครับ สายพันธุ์ดีแค่ไหนนะครับถ้าออกมาแล้วใช้งานไม่ได้ ออกมาแล้วไม่เก่งนะครับดีแค่ไหนก็ไม่มีใครซื้อนะครับชัดเจนแค่ไหนลงทุนแค่ไหนก็ไม่มีใครซื้อนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับ นั่นหมายความว่าในมุมมองของผมนะครับคนที่มีทุนมากกับคนที่มีทุนน้อยนะครับผมว่า ผลลัพธ์นะครับประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับถ้ามีความเข้าใจนะครับมีความตั้งใจมีการเรียนรู้นะครับ แตกต่างกันเรื่องเดียวเลยนะครับในมุมมองของผมนะครับระยะเวลาที่ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ คนที่มีทุนมากมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่คนที่มีทุนน้อยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ระยะเวลาที่ท่านจะต้องพิสูจน์สายพันธุ์หรือพิสูจน์มุมมองที่ท่านทำเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเยอะกว่าแค่นั้นนะครับ ก็ ผมพูดแบบหัวข้อสำคัญสำคัญนะครับไม่ลงรายละเอียดนะครับ คนที่มีทุนมากกับคนที่มีทุนน้อยนะครับถ้าอยากพัฒนาไก่หรือทำเป็นอาชีพนะครับประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่ระยะเวลานะครับคนที่มีทุนมากมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วกว่านะครับคนที่มีทุนน้อยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์ฝีมือพิสูจน์จินตนาการพิสูจน์การศึกษาหรือพิสูจน์การพัฒนาที่ท่าน ลงมือทำอยู่นะครับ แล้วก็ให้ FC เข้าถึงนะครับ แต่ละซุ้มนะครับคนมีทุนมากหรือทุนน้อยถ้าไก่หนุ่มเหมือนกันนะครับ ขายกันที่ความเก่งนะครับ ขายกันที่ความชัดเจนนะครับ ใครชัดเจน ใครมีฝีมือ เพาะพันธุ์ออกมาได้ดีใช้งานได้จริง คนนั้นก็ขายไก่ได้นะครับก็ประสบความสำเร็จได้เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็วันนี้นะครับพูด พยายามจะทำให้มันสั้นๆนะครับท่านจะได้เห็นว่าทุนมากทุนน้อย คนมีทุนมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับคนมีทุนน้อยก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแตกต่างกันที่ระยะเวลาแตกต่างกันที่ความตั้งใจแตกต่างกันที่การจัดการแตกต่างกันที่ลงมือทำนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ชื่นชอบในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ให้ท่านเดินทางแนวทางที่ถูกต้อง แล้วท่านประสบความสำเร็จก็ยินดีด้วยทุกท่านนะครับก็ผมทำ YouTube 2 ช่องนะครับทองประเสริฐฟาร์มทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกาะพัฒนาครับ Facebook ก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ แล้วก็ ID Line ก็ 081 ตอง5ตอง34ครับเบอร์โทรก็ 081 ตอง5ตอง34ครับตอนนี้ผมมี ไลน์ที่เป็นไลน์กลุ่มด้วยครับชื่อทองประเสริฐฟาร์มนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ